สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่พุทธมณฑล ก็จะพามาชม ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษที่บริเวณพุทธมณฑล วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันเสาร์ ก็ เขาจะเปิดให้เช่า วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ นะก็สามารถมาเช่าได้ที่พุทธมณฑล นะ นี่ก็ถึงบริเวณพุทธมณฑลกันแล้ว นี่ก็จะอยู่ตรงสำนัก พุทธมณฑลเลยนะ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันว่า ยังมี ให้เราได้ชมกันบ้างหรือเปล่า นี่ สำนักพุทธมณฑล นะถึงแล้ว เชิญเช่าบูชา พระ เครื่อง ฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ อยู่บริเวณด้านนี้ ก็เปิดเวลา แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์ วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ก็จะมีเหรียญสมโภชนะ รศสองร้อย ปีสองห้า เนื้อทองคำทองแดง แล้วก็เนื้อดิน สองร้อย เนื้อนิกเกิล อัปปาก้า สองร้อย ถ้าเป็นภาพเกจิที่ปลุกเสก ก็ สองร้อย ครับ สิบ องค์ ได้มาสิบองค์ สองร้อยบาท แล้วก็อันนี้เป็นเสมา พวกเสมา อืม เสมา
หนูกินอะไรอ่ะ
เสมาก็สองร้อยนะ
มีอะไรอร่อยวะนะโกะ
เสมาสองร้อย ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ อันนี้ก็เช่าเป็นที่เรียบร้อย นี่เป็นเนื้อดิน เนื้อดินนะสิบองค์ด้วยกันนะ พร้อมใบ อนุโมทนา ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงด้านนู้นกันนะครับ นี่สวยๆเลยสำหรับ พระพุทธ ยืนตั้งตระหง่า นะอยู่ด้านโน้นนะ ใครที่ เคยมาที่พุทธมณฑลนะ ก็จะ เห็นความสวยสดงดงามบางท่านก็มาทำบุญ นะ ไปเดี๋ยวเราเดินไป ก็ มีโอกาสนะได้มาเช่าให้ เอฟ ซี นะ เนื้อดิน องค์ละสองร้อยบาท นะครับเดี๋ยวก็จัดส่งให้ นี่ โอ้ ยังสวยเลย นี่นะ ใครมีโอกาสนะครับก็สามารถ มาเยี่ยมชมนะมาดู วัตถุมงคลหรือว่ามาทำบุญไหว้พระกันได้ สำหรับวัตถุมงคลก็แจ้งไว้แล้วว่ามี ทุก วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ นี่นะ นี่พาชม บรรยากาศด้านนี้กันนะ พระศรีสักยะทศพล ญาณมี ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่พาชม ภาพสวยๆกันเลยนี่นะ สำหรับพุทธมณฑลนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆคนก็หลั่งไหลเข้ามานะ แบบไม่ขาดสาย นี่นะบริเวณพุทธมณฑลนะ สำหรับวันนี้ทางทางช่องก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ฝากเช่าวัตถุมงคล ของทางพุทธมณฑลนะยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ